จุดสองจุดสอง ชิปเป่งแล้วแม่งเห็นกูไม้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวฮะ
อุ้ยมันว้ามาทางพี่มันว้าทางพี่เลขสี่อยู่ไหนเนี่ยเออ
อุ้ยตายแล้ว
ไม่ใช่เลขสามมึงจะเปลี่ยนทำหอกอะไรตรงไอ้ดิ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tongkung ด้วยนะครับแล้ววันนี้ครับเราอยู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า The Mimic นั่นเองหลังจากที่เราห่างหายไปสักพักหนึ่งเหมือนกันเนาะกับ The Mimic นะฮะรอบนี้ครับเขามีมาใหม่เนาะแต่เรียกว่าเป็นเป็นแบบว่าเนื้อเรื่องเสริมเป็น game mode มาใหม่นั่นเองอ่าเรียกว่าอะไรดูจากตรงเนี้ยตอนนี้ทุกคนเห็นอะมันจะออกแนวแบบสวนสนุกอะมีความเป็นแบบว่าสวนสนุกผีอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเราไปดูไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมเองก็ยังไม่เคยเล่นเลยเพิ่งมาเล่นสดๆร้อนๆครั้งแรกเลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับโอเคครับผมแล้ววันนี้นะฮะผมไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กับน้องคินจากช่อง KinTwins สวัสดีน้องคินด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับคินทวิตเองครับผม
อ่าแล้วอยู่กับถั่วแปบ Family ฮะเกียร์กูมิสวัสดีเกียร์กูมิด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอเคฮะเดี๋ยววันนี้พวกเราไปลุยกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะฮะเออพี่กดสร้างเลยนะ เฮ้ยมันมี
อุ้ย
Nightmare Circus อ่ะเอ้ยแนวสวนสนุก
อืมเข้าร่วม
เริ่ม เริ่มปาร์ตี้เลยอ่ะเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอ้โหเล่นได้ตั้งเจ็ดคน
โต้งคง เอ้ยมีคนเข้ามาพี่โต้งเอาออกดิ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วให้เขามาเป็นหน่วยกล้าตายเอาละทุกคน
คำเตือน
คำเตือนเกมมีไฟกระพริบและไฟกระโดดร่ม คืออะไร
เกมมีไฟกระพริบและกระโดดร่ม
โอ้ย แบบที่เราคุ้นเคยนะครับประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟังใช่ฮะเราใส่อยู่ครับผม
ประสบการณ์ที่ดีที่สุดกับหูฟัง อุ้ยภาพสวยมากเลย
อุ้ยมี cutscene ด้วยอ่ะห้ามเข้า do not enter เอ้ย do not open ห้ามเปิดอู้ทำสวยอยู่เด้อรอบเนี้ย skip ไหม skip ไหมไม่ยังไม่ skip แล้วกันแล้วทำไมมันดำขนาดนี้ล่ะมืดสนิทเลยอ่ะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Carnival อู้ย Nightmare Circus เอาละฮะคืนสวนสนุกที่โหดร้ายนะครับ อุ้ย
อ้าว
อะไรอะ
เอ้า
Guest? Oh my!
อะไรอะ
I wasn't expecting some guests. This is wonderful.
อุ้ย
I haven't had human flesh, I mean
ตัวตลก
เอ้ย it chapter two
human guests, in ages.
ผีตัว ตลก
Let's have some fun. How about a little game of tag?
กระดาษด้านหน้าน่าจะเป็นคำใบ้หรือเปล่าอะ
<laughs> I'll be it the entire time while you all do your best to run.
ใช่ใช่ ฮะ เหมือนเรา ต้องเก็บไอ้นั้นตรงนั้นเจ็ดอันหรือเปล่า
<laughs>
มันโผล่มาแล้ว เกียร์
ไปเร็วแยกแยกกันเก็บเก็บกล่องฮะ
ไปเร็ว โอเคโอเค วิ่งชิปได้มันแอบตรงไหนได้บ้างอะน้องๆกล่องแรนดอมเกิดเหรอนี่ไงเจอแล้ว อย่ามานะ
เฮ้ยอยู่หลัง
อย่าอย่ามานะ
นี่แล้ว
เกียร์เทล
โอเค
มันมาฝั่งนี้แล้ว
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่จุดที่สองโอเค จุจุกไว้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  จุดสองจุดสอง ชิปเป่งแล้วแม่งเห็นกูไม้ อย่ามาทางนี้เซอร์ เกียร์หลบเกียร์หลบระวังระวังหาหาจุดหลบแบบอุ้ยมันไล่เกียร์
โอเคเปิดแล้ว
ไอเวเลยไล่ ไม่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 
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่เปิดกล่องให้ฮะผัดกันจุ๊กผัดกันจุ๊ก
ตามกินอยู่เลย
หลบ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 เธอหลบ อีกแล้ว
หลบมาตรงนี้
ว้าย
แอบตรงไหนได้บ้างวะไม่มีจุดแอบเลยเหรอโหมาหมุนนี่ก็
มาแล้ว
มาหมุนนี่ก็หมุนเร็วเร็วคุณดูจากเสียงก่อนมาอยู่ไกลเฮ้ยได้แล้ววะ
โคตรปวดหัว
Hello, friends.
โหเสียงโคตรดัง
Welcome to the greatest show of all time. For our first and final act, we will be playing a little game called Hide and Seek. On the count of three, you all hide. And don't let me.
เหมือนจะมีอะไรซ่อนไว้อยู่สามอย่างหรือเปล่าเมื่อกี้ฟรีออหายอะไร
มันบอกว่าเรามาเล่น
One,
ซ่อนหากันเถอะ Hide and Seek อะพี่
two.
อ๋อแล้วการนั้นคืออะไรอ่ะอุ้ยไม่อยากไปคนเดียวอ่ะอยู่ไหนกันเนี่ยนี่ไง
อยู่ที่อ่า
โอเคเจอกินละ
คือ
Magician อะ
คือตรงนี้มันเป็น safe zone เนาะตรงตรงข้างนอกอ่ะโอเคนี่ไงการ์ดอันแรกห้าเท่ากับคิวมีคนเมมไว้ละอุ้ยกินกินไปเลยเหรอ
ติดนิด
ต้องลองครับพี่
กินเจอแล้วบอกนะหลบเลยนะ เกียร์อุ้ยเกียร์ไปแล้วทุกคนวิ่งอย่างเร็วอะใต้โต๊ะปะใต้โต๊ะปะไม่รู้แล้วพี่
อืม นี่ไงการ์ดไปอีกละ
แอบกันจ้าเห็นใต้
มันจะมานะเกียร์ระวังนะ
มาละเอ้ยมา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 เอ้ยแต่มันจะไปอีกทางเอ้ยไม่มันมันกลับยัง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 มันยืนอยู่มันยืนอยู่มาแล้ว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 
พี่นั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยมันไล่ผม
อุ้ยอุ้ย อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วกินเอาไงกินเอาไง
แป๊บนึงครับแป๊บนึงเอ่อหนึ่ง
โอ้ยกดไม่ติด
หนึ่งหนึ่งเท่ากับแปดแป๊บนึงฮะเดี๋ยวขอเมมก่อน
หนึ่งเท่ากับแปด
เข้าตู้กดเลยนะ E ใช่ไหม
ใช่ใช่ ที่เข้าใจมุมไอ้คนที่มันแอบอยู่ใต้โต๊ะแล้ว ว้ามันมา เราตื่นเต้นมากเลยนะฮะโอ้ยเสียงใกล้หูมากไม่ใช่ทางตรงนี้ทางตันตรงนี้ทางตันไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหการเข้าตู้นี้ยากมาก โอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ว้าย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วเกือบโดนไล่เกือบโดนไล่ รอดรอด
เอามันจะไล่พี่ได้ไงมันไล่ผมอยู่นะอ้าวผีมีสองตัวเหรอ
โอ้ย
ตัวเดียวตัวเดียวฮะ
อุ้ยมันวาร์ปมาทางพี่มันวาร์ปทางพี่โอ้ยเกือบแล้วเกือบเกือบเกือบปิดตู้ทันโอ้โห
อุ้ยตายแล้ว
เอาพี่มันมาได้ไงอ่ะมันไล่ผมผมอยู่อ่ะ
มันวาร์ปมันวาร์ปยากกันเนี่ย
ไม่ต้องเล่นละขนาดเนี้ย
ต้องหาไพ่
วายชิปเป่งปิดครับผม ปิด อะไรอะไรใจเย็นๆก่อนใจเย็นนะใจเย็นนะ
ตอนนี้ต้องหาหาไพ่อีกสองไพ่ฮะ
หรออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาทางพี่อีกแล้วตอนนี้มันอยู่กับพี่นะอุ้ยมันวาร์ปทางพี่อีกแล้วอะอุ้ยมันวาร์ปเก่งจังวะอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะทำอะไรก็รีบทำนะไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วมันแต่ว่ามันออกไปไม่ไกลมากอุ้ยมันอยู่กับพี่อุ้ยมันผีบั๊กปะเนี่ยอยู่กับพี่ตลอดเลย <laughs> ทำอะไรก็รีบทำนะโอเคโอเคโอเคมันมันมันพี่พี่หลุดแล้วนะพี่หลุดแล้วนะพี่บอกก่อนพี่หลุดแล้วนะตอนนี้พี่อยู่ทางอะไรคำประตู magician เฮ้ย
ผมล่อผีมาให้ไหม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหวัดดีว้ายชิบไป
ผมล่อผีมาให้ปะ วัด
ชิบไป
วัดวัด
ชิบ โอ๊ยโอ๊ยหาหา
เมื่อเมื่อกี้สามเท่ากับอะไรอ่ะผมยังไม่ทันสังเกตเลย
ชิบเป่งแหละ โอ้ทุกคน
โอเคไล่ไล่ไล่พี่โต้งไล่พี่โต้งไล่พี่โต้ง เดี๋ยวผมดูไพ่ให้
อ๋อตามพี่โต้งนั่นโอ้โหต่อหน้าต่อตา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอเค
โอ้โห โอ้โอเค
แล้วรอบไป
สามเท่ากับสองโอเค
โอเค save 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 ทันเว้ย
เอาไปอีกทางหนึ่ง
หลบตู้ทันหลบทันพี่หลุดแล้วนะหลุดแล้วนะบอกก่อนหลุดแล้วนะหลุดแล้วนะ
คนรู้หรือยังว่ามันมีชั้นใต้ดินด้วยนะ
ฮะ
ชั้นใต้ดินผมลงมาแล้ว
เฮ้ยมันอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะทำอะไรรีบทำรีบทำรีบทำ
โอเคฝาก ได้ได้ รีบซ่อนนะพี่โต้ง
ชั้นใต้ดินมีไพ่เรียงกันห้าใบทุกคน
อุ้ยฉันได้ดิลงตรงไหนอะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หกใบหกใบครับหกใบพูดผิด submit ไพ่คือเอาไพ่มาส่งตรงข้างล่างชั้นใต้ดิน
อ๋อ แล้วเราลงตรงไหนกันอะ
อ๋อมาให้แก้
โห
puzzle ไพ่ด้านล่าง
อย่าระวังมันลงไปแล้ว
มันมาบอก
เดี๋ยวนะให้ด้านล่างเหรอ
หนอคือทุกคนที่ไปหาตามไพ่น่ะคือไปไปทำปริศนาครับแล้วตอนสุดท้ายคือไปตอบคำถามไพ่ด้านล่าง
โอเค ออกมาก่อนจ้ะ
มาตามมาตรงนี้ฮะ
โอเคเอาเกียร์ฉันเพิ่งออกมาเข้าอีกแล้วตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกียร์ให้พี่ทำใจก่อนได้ปะ
ว้าพี่ต้อง
นั่นไงฉันเห็นตอนหน้าฉันเลย
เห็นหน้าผีเห็นแล้วหัวร้อนมาทำไมวันนี้เล่นเราบอกแล้วหัวร้อนตลอดเลยวะ
ตอนนี้พี่จะมีประตูทางเข้าคือ Magician กับ Ticket Ticket เข้าตรงไหน
เข้าเข้าได้ทั้งสองเลยครับมันจะมันจะอยู่ระหว่างกลาง Ticket กับ Magician
ไอคนนี้ไปด้วยรอด้วยโห รีบแอบเลยนะ <laughs> เอาด้วย นายไปไหนเราไปด้วยอะเอาเลยนำเลยเพื่อนอ้าวชิเป่งละ แกแกไปแบบนี้ไม่ได้แกอ๋อแกไม่ได้ไปนี่นะโอเคขอโทษครับ อุ้ยเห็นไฟแดงๆด้วยอ่ะใครมามีคนมาอุ้ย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  โดนได้ไงคำถาม คินเหรอนั่นคินหรือเปล่านั่นคินหรือเปล่าใช่แล้ว
กำลังวิ่งกำลังกำลังวิ่งอยู่ครับกำลังวิ่งอยู่ครับ
โอเคหวัดดี
โอเคไป
ผมยิ่งงงตั้งแต่เริ่ม
ไป
เมื่อกี้อยู่ใต้โต๊ะก็โดนก็โดนได้งงมาก อ่ะคินนำเลยทีเนี้ยเดี๋ยวรอคินนำพี่
เหมือนจะไม่มีคนอื่นแล้วเหรอทำไมมันตามแค่เราอะ
โอ้ยมันตามเราจริงๆด้วยอ่ะคินรอดไหมน่ะ
รอดครับรอดรอดรอดด้านนอกมันไม่ออกมานะพี่โต้งล่อผีให้ผมได้ไหม
พี่พี่ตรงรอผีให้ผมได้ไหมคำถามนี้
อ๋อนี่ไง
โอเค อุ้ยชิเป่งวาร์ปตรงนี้เลยเหรอ
เนี่ยครับด้านนอกมันไม่ออกมา เฮ้ย
เก
พูดผิดละพูดผิดพูดใหม่ดีกว่าเนี่ยตาดีนี่อ๋อผีเพิ่งว้าไปตรงนี้ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ลงมาด้านล่าง พี่โต้งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โต้งซ่อนในตู้นะตรงนี้ตรงนี้ซ่อนซ่อนในตู้เขาอะ
นี่ โอเค
เดี๋ยวผมวิ่งเอง
โอเค โอ้กล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่นอุ้ยลงมาลงมาลงมาแล้วลงมาแล้วนะคิน
โอเค
ตรงไหนอะที่กรอกรหัสอะอ๋อ มันคือตรงนี้เหรอ
นี่แหละที่ผมมาตายอ่ะ
เอาเลยเพื่อนเรารอดูนายอยู่ ถ้ามันมาเราหลบกันตรงไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันมีตำแหน่งกลางบอกอยู่นะตรงข้างๆอ่ะโอเคเจอจุดหลบแล้วมาเหรอมาเหรอ มาเหรอมาเหรอทำไมแกทำอย่างนี้ล่ะ มาเหรอโอ้ยมาจริงด้วย มาจริงด้วย โอ้ย
ยากเหลือเกิน
โอ
Hit track please
้ โหยมาตรงพี่มาควันขึ้นขโมงเลยเพื่อนยังอยู่ใช่ไหมเพื่อนเฮ้ยเพื่อนอ่ะมันยืนได้นี่หว่าเพื่อนเราก็หลบตั้งนานกดหลบทำเพื่ออะไรก่อนพี่เริ่มพี่เริ่มไม่ไม่ไม่กลัวแล้วนะพี่เริ่มหงุดหงิดแทนไม่เสร็จสักทีพี่รู้แล้วไอ้เลขข้างบนคือตำแหน่งการ์ดใช่ไหมเจถูกแล้วถ้างั้นอะแปดนี่คืออันหนึ่งเนาะถูกแล้วเนาะ
รหัสคือ แปด เจ สอง สี่ คิว เค
แปด เจ สอง สี่ คิว เค แปด
ใช่ฮะ
พี่อยู่ข้างล่างพอดีอู้ชิบเป่งแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงผีให้
แปด เจ แปด เจ สอง สี่ คิว เค เหรอไม่เหมือนมีเลขสองเลยอ๋อนี่ไง แปด เจ สอง สี่ คิว เค ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองอย่าหมุนมั่วสิไอ้นี่เลขสี่อยู่ไหนเนี่ยเออไม่ใช่เลขสามมึงจะเปลี่ยนทำหอกอะไรกับไอ้นี่โอ้ยจะถูกอยู่แล้วเนี่ย แปด เจ สอง สี่ คิว เค แปด
ยังยังไม่ลงฮะยังไม่ลงอยู่กับผมอยู่ชั้นบน
แปดเจสองสี่ สอง สี่ คิว เค ใช่ไหมเนี่ยมันหมุนอะ
ใช่ครับผีผีลงไปด้านล่างแล้ว
พี่เบื่อไอ้นี่ว่ะฉันขอกดเองได้ไหมไม่ไหวละ
ผีลงไปด้านล่างฮะ
แปด เจ สอง ใช่ไหม แปด เจ สอง เนาะนี่ไง
สองไงสองสี่
เมื่อกี้สองเลย
อุ้ย
ไอเนี่ยเห็นไหมเราจะแพ้เพราะไอเนี่ยแหละไอเนี่ยไอเนี่ยเลยจะแพ้เพราะมันเลยตอนเนี้ยสองแล้วอ่ะหุยหุยหุยอะไรอ่ะ
โอ้
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไม่รู้ใหญ่
โอ้ โอ้
แล้วเราต้องหลบหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะไม่เคยมาเหมือนกัน
โอ้ยทำไมมันใหญ่ขนาดนี้
เหรออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้โห
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันปล่อยพลังได้ด้วย
มันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมีมีดมีมีดมีมีดตรงนี้มีมีดอุ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยโอ้โหแรงมากแรงมาก
ว้าย อุ้ย น่า น่าจะพยายามอย่าโดนสีแดงหรือเปล่าฮะ
โอเค
ทำไมดูยากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
เอามีดไปฟันเอามีดไปฟันมารู้แล้วรู้แล้วมาเราจะไม่โดนทางตรงนี้ใช่ไหม
ฟันยังไงเอ่ย
จะตีบอสละมุด
อืมเราจะไม่
คิดว่าไม่น่าจะใช่หรือเปล่า
ทำไม
ปามีดเหรอพี่โต้งเมอร์เดอร์
อุ้ยนั่นไงแขน
อ๋ออ๋อฟันแขนมันฟันแขนมัน
อุ้ยอุ้ยทาง
พี่โต้งสีแดงสีแดง
หลบหลบหลบอยู่หลบอยู่
ระวังฮะระวังฮะ
หลบอยู่หลบอยู่
อุ้ยยังไงมือเปล่า
นี่ไงนี่ไงฟันเลยฟันเลยดูยังไงมันเลือดมันลดไม่ลดอ่ะอู้สีแดง damage damage หลบอ่าโอเคเลือดเราลดป้าตรงนั้นนะสีแดงอ่ะไม่ลด
ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะอ๋อเลือดเลือดสีเขียวคือของบอสฮะ
โอ้โหนั่นน่ะเหรอลดไปแค่จิ่งเดียวเองนะยังไงครับต้องรอแขนมันร่วงใช่ปะ
น่าน่าจะอย่างนั้นฮะ
อุ้ยอุ้ยไม่โดนอุ้ยนี่ไงมาแล้วมือลงมาแล้วอ๋อเห็น damage แล้วเห็น damage แล้วโอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตีอีกแล้วลบพี่โต้งหลบพี่โต้งหลบ
โอเคโอเคเกรดสีฟ้าข้างล่างคืออะไรอ่ะข้างบนอ่ะ
น่าจะเป็น pattern ต่อไปหรือเปล่าฮะ
มันมันหายไปรวดเร็วมากเลยแล้วตบแน่ตบแน่อุ้ยมันปล่อยควันอะไรเนี่ย โอ๊ย อ้าว
อ้าวพี่โต้งผมกระเด็นเลย
ร้อยครับผมผู้ที่ตุยเย่
ไปปะ
อีกคนหนึ่งแล้วนะฮะ
ผมเหลือชีวิตเดียวตั้งแต่แมตช์แรกแล้ว
โหเอาเรื่องว่ะ
ยากไปนะ
ยากจริงยากจริงเราทำอะไรได้บ้างนอกจากรอมันแขนมันลง
น่าจะรอฟันแขนอย่างเดียวฮะ
โอ้
นี่ไงมาแล้ว
มาแล้วแขนแขนมาแล้วแขนมาแล้ว
ฟันหน่อยจ้า
วันนี้ไงอันนี้ฟันได้แน่นอน
ไม่ฟันได้แล้วเนี่ยน่าจะประมาณนั้นนะอุ้ยตายละ
ระวัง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 
ฟันหน่อยจ้า
ฟันได้ปะเอ้ยฟันได้อันนี้น่าจะแขนลงอันนี้น่าจะแขนลงนี่ไงฟันได้ปะไม่ได้นี่ไงเกรดมันเริ่มน้อยลงแล้วเดี๋ยวมันต้องเอาแขนลงนานละเฮ้ยเฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วเฮ้ยระวังระวัง
นานจัดเลย เฮ้ย
กิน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 
no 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 no
โอ้ยถ้าโดนนี่คือตายเลยใช่ไหมรอบนี้
น่าน่าจะตายเลยฮะเลือดเหลือนิดเดียวละ
คนเกียร์มาแล้วมาแล้วไปเร็วเร็วเร็วรีบฟันรีบฟันเลยอยากรู้ว่าถ้าแบบจบอันนี้คือมันจะจบเลยไหมหรือมันจะมีต่อเดี๋ยวเริ่มสงสัย
มีต่อก็ลบเกมทิ้งเลยพี่
โอ้
ไป
รอละ
น่า
กิน
ครับ
จะขึ้นนะ
เร็ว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 
สักพักตายปุ๊บมีอีกหลอดนึงเป็นสีเหลืองโผล่ขึ้นมาอะไร
โอ้
โอ้ตาย
นี่มันคือแนวอุ้ย
เฮ้ยมาคินคิน
โอ้ย
มาแล้วเนี่ยรอบนี้คินเตรียมฟันเลย
โอ้ย
ไปเร็ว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 
มา
เออไหนดูดิมันจะเป็นยังไง
ขึ้นมาอีกสามหลอดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แล้วยังไงต่ออะไรอะ
เอ้า
จบแล้วเหรอเสร็จสมบูรณ์แล้วแล้วมันได้ achievement ด้วยนะพี่อะ
ผมก็ได้เหมือนกันครับ
เฮ้ยจบแล้ว
จบแล้วเหรอ
เฮ้ยกินเถาวัลย์โคตรตึง
อ่ะโอเคครับทุกคนก็อยากจะบอกว่าเป็นแมปพิเศษที่รู้สึกแบบเครียดมากนะมันมันแอบตึงอยู่นะเพราะว่าชีวิตเรามันจำกัดไงนะครับแล้วก็ถ้าพวกเราไม่ได้น้องคินเนี่ยคือพวกเราจะไม่ได้เห็นฉากนี้นะฮะก็คือฉากจบเกมเนาะนะครับผมโอเคฮะวันนี้พวกเราทุกคนคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปนี้น่าจะยาวนานพอสมควรนะครับไปดีไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ